โครงการก็คือโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำนะครับร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนสิรินธรนะครับ เดี๋ยวนะครับ ที่มาของโครงการนะครับจากแผน พี ดี พี สองศูนย์หนึ่งแปด นะครับกผ.ได้รับมอบหมายให้พัฒนานะครับตัวโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำนะครับร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำจำนวน สิบหก โครงการนะครับซึ่งก็จะเกิดในที่ต่างๆเขื่อนต่างๆของการไฟฟ้านะครับรวมทั้งหมด สิบหก โครงการนะครับก็จะรวมกำลังผลิตทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เมกะวัตต์นะครับซึ่งปัจจุบันเราดำเนินการที่เขื่อนสิรินธรนะครับเป็นเขื่อนแรกนะครับที่ สี่สิบห้า เมกะวัตต์นะครับแล้วก็เขื่อนที่จะต่อไปอีกทีนึงก็คือเขื่อนอุบลรัตน์นะครับขอหน้าต่อไปเลยครับ ข้อมูลของโครงการนะครับโครงการก็ตั้งอยู่ที่อ่างเก็บน้ำเขื่อนสิรินธรนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเป็นประเภทโรงไฟฟ้าประเภทโรงไฟฟ้าแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำขนาด สี่สิบห้า เมกะวัตต์นะครับแบบไฮบริดนะครับร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำขนาด สามสิบหก เมกะวัตต์นะครับ พื้นที่ตั้งนะครับทางรูปด้านซ้ายมือนะครับ ตั้งอยู่บนผิวน้ำอ่างเก็บน้ำนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ไร่นะครับคิดพื้นที่เป็นร้อยละ ศูนย์จุดสองเจ็ด นะครับถ้าเกิดดูรูปด้านล่างนะครับจะเห็นว่าเป็นพื้นที่เพียงส่วนหนึ่งนะครับของอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิรินธรนะครับราคาโครงการรวมอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาทนะครับก็จะประกอบไปด้วยค่า Engineer นะครับ Procurement แปดร้อยสี่สิบสอง ล้านบาทนะครับแล้วก็ระบบ Energy Management System นะครับที่ ยี่สิบห้า ล้านบาทนะครับแล้วก็ค่าดำเนินการอีก สองร้อยแปดสิบ ล้านนะครับคู่สัญญาของเราก็คือบริษัท Bigim Power นะครับ and Energy China นะครับ วันที่เริ่มโครงการหรือ แอล โอ ไอ นะครับวันที่ สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ กำหนดจ่ายไฟเชิงพาณิชย์หรือเรียกว่า ซี โอ ดี นะครับวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ จุดเด่นของโครงการนะครับมีราคาถูกคำว่ามีราคาถูกคืออะไรนะครับก็คือเนื่องจากว่าทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับได้ใช้พื้นที่ผิวน้ำของอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิรินธรนะครับโดยไม่ได้มีการซื้อที่ดินในการที่จะต้องไปตั้งตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับอันนี้คือประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองก็คือเราใช้สถานีไฟฟ้าแรงสูงที่มีอยู่นะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุดให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับประกอบกับระยะทางที่จากตัวโรงไฟฟ้านะครับไปถึงสถานีไฟฟ้าแรงสูงประมาณสองกิโลเมตรนั่นก็ทำให้ราคาการผลิตต่อหน่วยถูกลงนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือคู่สัญญาประมูลมาราคาถูกนะครับทำให้ตอนนี้ค่าไฟต่อยูนิตอยู่ที่ หนึ่งบาทห้าสิบ นะครับ ความมีเสถียรภาพ เนื่องจากว่าของเราเองนะครับโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทั่วไปนะครับเมื่อมีการกลางวันสามารถผลิตแดดผลิตพลังงานได้อย่างดีนะครับแต่เมื่อมีเมฆมาบดบังนะครับก็จะทำให้พลังงานส่วนนั้นหายไปแต่ระบบเราเป็นระบบไฮบริดนะครับก็จะมาชดเชยในส่วนนี้นะครับทำให้ระบบมีเสถียรภาพที่ดีขึ้นนะครับ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับคือเนื่องจากว่าทางโครงการเนี่ยใช้วัสดุนะครับยกตัวอย่างเช่นตัว แผงโซลาร์เซลล์นะครับเราใช้ชนิดเป็นชนิด double glass นะครับมีกระจกทั้งสองด้านนะครับทำให้อายุการใช้งานเนี่ยใช้งานได้นานนะครับในส่วนของตัวทุ่นลอยน้ำก็ผลิตจากวัสดุ เอช ดี พี อี นะครับก็มีอายุโดยเฉลี่ยทั้งสองอันเมื่อกี้นะครับมากกว่า ยี่สิบห้า ปีนะครับ เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตครับขอโทษทีครับ ต่อไปเป็นวิดีทัศน์นะครับ ขอขอเชิญชมมัลติมีเดียของที่ทางโครงการทำมานะครับเพื่อให้เกิดความเข้าใจมากขึ้นนะครับ ที่เห็นด้านซ้ายมือนะครับ เจ็ดเกาะนะครับที่เราทำการผลิตกระแสไฟฟ้า เนื่องจากเราติดตั้งในอ่างเก็บน้ำนะครับเพราะฉะนั้นระบบยึดโยงจะต้องมีความสำคัญนะครับเราได้ ทิ้งสมอตัวสมอคอนกรีตลงในอ่างเก็บน้ำนะครับเพื่อติดตั้งตัวสลิงสแตนเลสเพื่อยึดนะครับโดยมีการคำนวณทุกเรื่องนะครับทั้งด้านความเร็วลมนะครับแล้วก็กระแสน้ำนะครับ เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าในแต่ละเกาะนะครับผลิตได้ก็จะส่งไปที่ตัว water boat นะครับซึ่งประกอบไปด้วยตัวติดตั้งอินเวอร์เตอร์สองตัวนะครับแล้วก็ transformer นะครับ ต่อจากนั้นนะครับในแต่ละเกาะที่ผลิตพลังงานได้นะครับจะส่งไปที่ตัว cable link box นะครับซึ่งเป็นจุดรวมสายนะครับก่อนที่จะส่งลงไปทางใต้อ่างเก็บน้ำนะครับเพื่อไปขึ้นบนอาคารสวิตช์เกียร์นะครับ ตอนนี้ก็จะถูกส่งมาตามสายส่งขนาด ยี่สิบสอง เค วี นะครับเป็นระยะทาง สอง กิโลเมตรนะครับไปที่สถานีไฟฟ้าแรงสูงนะครับของการไฟฟ้านะครับ
ค่ะก็จากการที่เราได้ชมวินิทัศน์ไปแล้วนะคะก็จะได้เห็นโครงสร้างการทำงานทั้งหมดของโครงการโรงไฟฟ้าพลังน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนสิรินธรนะคะ หลังจากนี้นะคะเราก็จะมาลงมาที่รายละเอียดของแต่ละอุปกรณ์โดยสังเขปนะคะว่าอุปกรณ์หลักที่สำคัญมีอะไรอยู่บ้างนะคะขอเริ่มต้นจากอุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดของเราก็คือเขื่อนของเราค่ะ ในโรงไฟฟ้าโรงไฟฟ้าพลังน้ำ เขื่อนสิรินธรเนี่ยนะคะก็ประกอบไปด้วยเครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังน้ำสามยูนิตนะคะยูนิตละสิบสองเมกะวัตต์รวมทั้งสิ้นก็คือสามสิบหกเมกะวัตต์นะคะระดับน้ำที่มีการเปลี่ยนแปลงในแต่ละปีนะคะก็จะอยู่ในช่วงประมาณเจ็ดเมตรนะคะอาจจะมีขึ้นมีลงอยู่ในช่วงนี้นะคะช่วงที่หน้าน้ำสูงสุดและต่ำสุดก็จะห่างกันไม่ไม่เกินเจ็ดเมตรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอุปกรณ์สำคัญที่เราจะต้องเตรียมไว้ก็คือระบบ mooring ที่ทุกท่านได้ชมไปเมื่อกี้นะคะระบบ mooring หรือระบบยึดโยงนะคะประกอบไปด้วยทุ่นคอนกรีตนะคะซึ่งเราได้หล่อคอนกรีตไว้มีประมาณสามขนาดนะคะขนาดที่เล็กที่สุดก็อยู่ที่ สามจุดสองสี่ ตันนะคะแล้วก็ขนาดที่ใหญ่ก็คือเกือบหกตันนะคะจำนวนทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ลูกนะคะที่เราจะค่อยๆหย่อนลงไปนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้จึงจะมีภาพประกอบให้เห็นนะคะ อุปกรณ์อื่นที่ที่เป็นองค์ประกอบหลักอีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือตัวทุ่นลอยน้ำนะคะซึ่งเป็นพระเอกของเราเลยนะคะว่าทุ่นลอยน้ำเนี่ยทำจากวัสดุ เอช ดี พี อี นะคะซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมดังที่หอกอได้เล่าให้ฟังนะคะว่า กัน ยู วี ด้วยแล้วก็ เป็น material ที่เป็นระดับเดียวกับท่อน้ำประปานะคะจึงปลอดภัยนะคะปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมที่อยู่ในน้ำมากนะคะตัวทุ่นลอยน้ำตัวนี้นะคะก็จะเป็น main float เราเรียกว่า main float นะคะสำหรับติดตั้งเซลล์แสงอาทิตย์หรือแผง พี วี โมดูลของเรานะคะแผง พี วี โมดูลที่เราใช้เนี่ยก็คือเป็นของยี่ห้อ เจ เอ Solar นะคะก็เป็นชนิด Double Glass Monocrystalline นะคะขนาดกำลังผลิตแผงละ สี่ร้อยห้า วัตต์นะคะจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบ แผงค่ะ โดยที่ในการติดตั้งเนี่ย เราก็จะประกอบไปแต่ละ array นะคะ ในที่นี้บางทีเราก็เรียกสั้นๆว่าเป็นแต่ละ island หรืออ่าแต่ละเกาะละกันนะคะ ขออนุญาตใช้คำภาษาไทยว่าแต่ละเกาะนะคะ ในที่นี้เราก็ดีไซน์อยู่ที่ เจ็ด เกาะนะคะ เราก็แบ่งออกเป็น เจ็ด เกาะที่แยกออกจากกันนะคะ ในการควบคุมระบบเนี่ยเราก็จะแยกออกจากกันโดยเด็ดขาดในส่วนของแต่ละเกาะนะคะ ซึ่งแต่ละเกาะเนี่ยก็จะมีตัวอินเวอร์เตอร์ของเขาอยู่ด้วยอินเวอร์เตอร์ที่ใช้ของบริษัท Sunpro นะคะ เป็น Central Inverter นะคะ ขนาดกำลังผลิตอยู่ที่ สามจุดสี่ เมกะวัตต์นะคะ จำนวนทั้งสิ้น สิบสี่ ยูนิตค่ะ ในแต่ละ อินเวอร์เตอร์เนี่ยนะคะ เราก็จะติดตั้งไว้บน floater boat นะคะ floater boat เนี่ยก็เป็นทุ่นเหมือนกัน แต่ว่าเป็นทุ่นที่ดีไซน์ไว้สำหรับรับน้ำหนักได้ถึง หกสิบ ตันนะคะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย transformer หรือหม้อแปลงที่เอาไปลอยอยู่ในน้ำด้วยนะคะ เราก็จะ เปลี่ยน กำลังไฟฟ้าจาก ดี ซี ให้เป็น เอ ซี บนบนเกาะ แล้วก็ส่งผ่านสาย ยี่สิบสอง เค วี นะคะ Step up จาก หกร้อย โวลต์นะคะ เป็น ยี่สิบสอง เค วี ขึ้นมาที่อาคารสวิตช์เกียร์นะคะ เพื่อรวมกำลังไฟฟ้าทั้งหมด แล้วส่งเข้าสาย ยี่สิบสอง เค วี ของการไฟฟ้าไปยัง substation ของการไฟฟ้าที่ หนึ่งร้อยสิบห้า เค วี ค่ะ นี่คือระบบคร่าวๆที่เราได้ดำเนินการไปนะคะ ในส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เป็นหัวใจหลักในการดำเนินการครั้งนี้ก็คือระบบไฮบริดนะคะ ตามชื่อของโครงการเลยค่ะ เป็น Hydro Floating Solar Hybrid นะคะ ตัวไฮบริดเนี่ยค่ะ เขาทำงานยังไง ก็คือเราใช้ระบบที่เป็นระบบควบคุมแบบอัตโนมัตินะคะ สามารถเลือกโหมดการทำงานได้อย่างยืดหยุ่นนะคะ ด้วยความที่กฟผ.เป็นผู้นำในการผลิตไฟฟ้าของประเทศนะคะ นั้นการที่เราจะพัฒนาโครงการของพลังงานหมุนเวียนขึ้นมาเนี่ย เราก็จะต้องคิดถึงความยืดหยุ่น ความมีเสถียรภาพและความมั่นคงของระบบไฟฟ้าของประเทศด้วยนะคะ ในทางในในการที่พัฒนานี้ขึ้นมาเนี่ย เราก็เลยเลือกการทำงานออกมาในลักษณะของสามแบบคร่าวๆก่อนนะคะว่าเมื่อมีแสงแดดนะคะ ของได้มาฟรีก็ต้องใช้ก่อนนะคะ ได้แดดมาปุ๊บที่จังหวัดอุบลเนี่ยมีศักยภาพเรื่องพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยค่อนข้างมาก เพราะความเข้มแสงเฉลี่ยเนี่ยอยู่ระดับต้นๆของประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะผลิตจากแสงแดดอย่างเต็มที่ โหมดนี้ก็คือ จ่ายมีแดดเท่าไหร่จ่ายให้หมดเลยนะคะ เพื่อให้ต้นทุนเนี่ยถูกลงด้วยนะคะ ก็เรียกว่า full irradiation นะคะ ถ้าเกิดว่าแสงแดดหมด เราก็จะจ่ายโรงไฟฟ้าพลังน้ำนะคะ การที่เราจ่ายแดดไปแล้วทำให้เราสามารถเก็บมวลน้ำเอาไว้ใช้ในช่วงที่เป็น peak load นะคะ กฟผ.ก็สามารถจ่ายจากโรงไฟฟ้าพลังน้ำเพื่อเสริม peak เมื่อมีความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงได้ด้วยนะคะ ช่วงที่ไม่มีแสงแดดเนี่ยเราก็จะจ่ายด้วยโรงไฟฟ้าพลังน้ำทำให้การบริหารจัดการพลังงานเนี่ยทำได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ยังมีความสามารถที่จะจ่ายผสมกันนะคะ เป็นไฮบริดเรียกว่าผสมผสานนะคะ ในช่วงที่โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์มีการ ลดกำลังผลิตลงเนื่องจากธรรมชาตินะคะ ก็คือมีมีเมฆบางเนี่ยโรงไฟฟ้าพลังน้ำก็จะเสริมขึ้นมาได้นะคะ ก็เป็นการทำงานร่วมกันอย่างกลมกลืนให้มากที่สุดที่กฟผ.ได้ออกแบบไว้ค่ะ ในส่วนของการ ติดตั้งนะคะ การติดตั้งเนี่ยค่ะ อันนี้คือภาพจริงนะคะที่สำเร็จแล้วนะคะ เราทำโครงการสำเร็จและ ซี โอ ดี ไปแล้วนะคะ เราก็จะแบ่ง array ของการติดตั้งเป็นดังนี้นะคะ ว่าแต่ละเกาะนะคะ เกาะที่หนึ่ง เกาะที่สอง สาม สี่ ห้า หก และเจ็ดนะคะ โดยที่บริเวณสวิตช์เกียร์ก็คืออยู่ที่ชายฝั่งนะคะ ในส่วนของเกาะที่หนึ่งเนี่ยห่างจากชายฝั่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลเมตรนะคะ ขนาดของแต่ละเกาะก็คือกว้างประมาณ ห้าร้อย เมตรนะ ความยาวค่ะ ขออภัยค่ะ ความยาว ห้าร้อย เมตร และกว้างอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตรนะคะ ก็ เรียกว่าก็เป็นพื้นที่ที่ กว้างพอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการออกแบบระบบเนี่ยเราจะใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะคะ โดยที่เราสามารถมอนิเตอร์การผลิตไฟเนี่ยได้จากคอมพิวเตอร์นะคะ เราไม่ต้องไปเดินดูที่นี่เลย เรียกว่าในส่วนของภาคอีสานนะคะ ที่เรา พัฒนาโรงไฟฟ้าขึ้นมาเนี่ยเราจะเน้นให้มีการทำงานแบบ unmanned ก็คือใช้เทคโนโลยีและดิจิทัลเข้ามาช่วยในการควบคุมและแสดงผลโรงไฟฟ้า สามารถที่จะทำการควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรลจากศูนย์ควบคุมโรงไฟฟ้าพลังน้ำได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือสิ่งที่เราได้ออกแบบไว้ค่ะ ค่ะ ในส่วนของเทคนิคนะคะ ก็จะ ก็ขอให้หกได้เล่าในส่วนอื่นๆต่อไปนะคะ ในส่วนเทคนิคก็ขอจบการบรรยายส่วนนี้ก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับก็ เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คุณบุญยนิตวงศ์รักมิตรนะครับ ผู้ว่าการกฟผ.นะครับ ได้มาขนานเครื่องผลิตไฟฟ้าครบทั้งเจ็ดเกาะนะครับ แล้วก็เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เราได้มีการจ่ายไฟฟ้าเชิงพาณิชย์นะครับ หรือเรียกว่า ซี โอ ดี นะครับ ครับอันนี้มาดูเรื่องของการติดตั้งอุปกรณ์นะครับ สมอคอนกรีตนะครับเป็นหัวใจของการยึดโยงระบบนะครับอันนี้เราก็ใช้ตัวแท่นคอนกรีตนะครับทำการหล่อขึ้นมานะครับแล้วก็เอาแท่นคอนกรีตทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ลูกนะครับออกลงไปติดตั้งในด้านล่างของอ่างเก็บน้ำนะครับโดยต้องใช้ จี พี เอส วางให้ถูกตำแหน่งนะครับแล้วก็ตามตำแหน่งที่เราได้ออกแบบไว้ตั้งแต่ทีแรกนะครับแต่เนื่องจากตรงนี้ถ้ามองดูเหมือนกับงานง่ายนะครับในความเป็นจริงไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเนื่องจากว่าเราต้องย้ายของหนักลงไปในตัวโป๊ะนะครับแล้วก็เอารถเครนเข้าไปติดตั้งบนโป๊ะแล้วก็ยกของหนักลงซึ่งตรงนี้ เป็นความสามารถของทางทีมงานนะครับสามารถดำเนินการได้อย่างปลอดภัยนะครับสามารถติดตั้งได้ด้วยความเรียบร้อยนะครับ ครับภาพต่อไปนะครับเป็นการประกอบแผงโซลาร์เซลล์นะครับตรงนี้นะครับเนื่องจากว่าที่นี่มีการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำอยู่ที่ห้าเมตรเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทำฐานในการประกอบติดตั้งที่ถาวรเนี่ยก็จะทำให้เราต้องมีการเคลื่อนย้ายฐานอยู่เป็นประจำนะครับตรงนี้เราได้ออกแบบให้ฐานตัวนี้เป็นเหมือนกับแพนะครับสามารถลอยได้เมื่อน้ำลงก็จะลอยออกไปนะครับทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาในการประกอบและติดตั้งนะครับตรงนี้ก็เราจะประกอบในหนึ่งเกาะเนี่ยเราแบ่งออกเป็นสิบหกส่วนนะครับในหนึ่งส่วนจะประกอบที่ตรงตรงแพในแต่ละแพนะครับซึ่งหนึ่งส่วนเนี่ยก็จะมีความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบกว้างสามสิบเมตรนะครับเมื่อประกอบไปเสร็จก็จะลากไปติดตั้งที่เกาะนะครับรูปด้านซ้ายมือนะครับอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยขนส่งโดยเทรลเลอร์มานะครับจากท่าเรือ วิ่งมาที่นี่ประมาณเจ็ดร้อยคันนะครับซึ่งตรงนี้เราก็ต้องมีการบริหารจัดการที่ดีนะครับเนื่องจากว่าการเข้ามาผ่านชุมชนและเข้ามาในโครงการถ้าเกิดเข้ามาปริมาณมากก็จะเกิดการแออัดนะครับตรงนี้เราก็มีปัญหาจัดการนะครับในส่วนต่อไปคือเมื่อของมาแล้วเนี่ยต้องมีพื้นที่ในการจัดเก็บนะครับเราก็มีการเช่าคลังเก็บของนะครับแล้วก็รวมพื้นที่ในบริเวณเขื่อนด้วยนะครับแต่ในขณะเดียวกันถึงแม้ว่าเรามีการวางแผนที่ดีนะครับก็ยังเกิดปัญหาเนื่องจากเกิดสถานการณ์โควิดนะครับก็มีการขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์นะครับซึ่งตรงนี้ก็กระทบกับโครงการอยู่ระยะหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ก็สามารถดำเนินการผ่านไปได้นะครับจากรูปต่อไปนะครับจะเห็นว่าในการติดตั้งอุปกรณ์นะครับตัวแสงเนี่ยสามารถผ่านทะลุออกไปด้านล่างได้นะครับนั่นก็ทำให้สิ่งมีชีวิตที่อยู่ด้านล่างเนี่ยสามารถดำรงชีพอยู่ได้ตามปกตินะครับประกอบกับที่เราเห็นนะครับก็เนื่องจากว่าบริเวณแถวนี้นะครับ ปลาจะมาอาศัยร่มเงาของน้ำอาศัยเพาะพันธุ์ปลาเพาะขยายพันธุ์ต่อนะครับรูปด้านขวามือนะครับที่วงไว้สีแดงนะครับข้างบนเนี่ยเป็นตัวเหยี่ยวแดงนะครับซึ่งเขาอาศัยอยู่ที่นี่เป็นคู่นะครับเขาก็จะบินหา ปลาบริเวณแถวนี้อยู่เป็นประจำนะครับถ้าโชคดีมาก็จะเจอนะครับ รูปต่อไปนะครับเป็นการประกอบแผงโซลาร์เซลล์กับทุ่นลอยน้ำก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็เอาตัวทุ่นนะครับมาประกอบกับฐานอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ยกตัวแผงโซลาร์เซลล์มาติดตั้งนะครับในขณะเดียวกันนะครับภาพกลางเราก็ ทำการออกแบบให้ตัวนี้ทางเดินเป็นแบบคานแข็งนะครับเพื่อให้เกิดการกระจายน้ำหนักได้ดีการเดินก็จะสามารถเดินได้แบบชิดๆกันนะครับเมื่อประกอบเสร็จก็จะทำการผลักลงไปด้วยแรงงานคนนะครับ ขณะที่ทำการประกอบนะครับที่นี่จะใช้แรงงานคนอยู่ที่ สามร้อยถึงหกร้อย คนต่อวันและก็ทำงานทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ ก็เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนบริเวณโครงการเป็นอย่างมากนะครับ ภาพต่อไปนะครับเมื่อเราทำการประกอบในหนึ่ง section เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะลากด้วยเรือนะครับแต่ก่อนเราใช้เรือหาปลาลากแต่ปรากฏปัญหาว่าเรือไม่มีแรงนะครับก็ประกอบกับช่วงนั้นมีเกิดสถานการณ์โควิดนะครับเจ็ตสกีเขาว่างงานก็เอาเจ็ตสกีมาลากนะครับกลับเป็นข้อดีของโครงการนะครับคือการเลี้ยวของเจ็ตสกีเนี่ย มุมแคบนะครับทำให้การประกอบแผงสามารถดำเนินการไปด้วยด้วยความรวดเร็วนะครับซึ่งถ้าดูจากภาพนะครับจะเห็นว่าอย่างที่น้องน้องมดบอกไปนะครับว่าความกว้างอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบยาวห้าร้อยเมตรนะครับถ้าเกิดเรามองดูนะครับถ้าเทียบกับคนเนี่ยจะเล็กมากถ้ามองอีกทีหนึ่งนะครับก็ขนาดเท่ากับหนึ่งเกาะเนี่ยเท่ากับสิบสนามฟุตบอลที่อยู่บนนี้นะครับ ภาพต่อไปนะครับในการติดตั้งอุปกรณ์ floater boat นะครับซึ่งติดตั้งอุปกรณ์หลักนะครับก็คือมีตัวอินเวอร์เตอร์กับ transformer ซึ่งมีน้ำหนักรวมกันโดยเฉลี่ยประมาณสามสิบห้าตันนะครับการที่จะคำนวณในการทำทุ่นและในการวางของเพื่อกระจายโหลดเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับเมื่อเราได้ฐานประกอบเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะลากมาติดตั้งตามตำแหน่งที่เราระบุไว้นะครับแล้วก็ลากสายในแต่ละเกาะเข้ามาเชื่อมกับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือเดิมการออกแบบของทางโครงการเนี่ยออกแบบให้ตัวสายเคเบิลนะครับหลังจากผลิตกระแสไฟฟ้าได้เนี่ยลอยบนผิวน้ำขึ้นมาบนบกขึ้นบนอาคารสวิตช์เกียร์แต่เรารับฟังความคิดเห็นจากชุมชนนะครับชุมชนบอกว่าต้องการให้กวผนะครับนำสายเคเบิลตัวนี้ลงใต้น้ำหรือขึ้นบนอากาศนะครับทางการไฟฟ้าได้พิจารณาแล้วออกแบบแล้วนะครับก็เลยนำลงใต้น้ำซึ่งเราต้องเพิ่มงบประมาณในการดำเนินการเพิ่มอีกหกสิบเจ็ดล้านบาทในการทำตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้ปัจจุบันก็ได้ดำเนินการแล้วเสร็จแล้วนะครับก็ตามรูปนะครับ ตอนนี้ความท้าทายของในการดำเนินโครงการนะครับ อันแรกนะครับก็คือเกิดสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือเราเรียกว่าโควิด สิบเก้า นะครับทางโครงการมองว่าวิกฤตนี้เป็นโอกาสในการเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานและการบริหารโครงการนะครับเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับก็คือเนื่องจากว่าโดยปกติเนี่ยเวลาการทำงานในโครงการแต่ก่อนนะครับในการสั่งซื้ออุปกรณ์จากต่างประเทศเนี่ยเราต้องมีการไปตรวจรับที่ต่างประเทศนะครับแต่เนื่องจากว่าเกิดสถานการณ์โควิดขึ้นมาเราไม่สามารถเดินทางไปได้เลยนะครับเราก็ใช้วิธีการตรวจแบบออนไลน์นะครับก็ด้วยความสามารถของทางทีมงานนะครับก็สามารถนำอุปกรณ์เข้ามาใช้งานได้อย่าง สมบูรณ์นะครับในเรื่องของ supervisor ก็เช่นกันนะครับก็ไม่สามารถเข้ามาในโครงการได้นะครับเราก็ใช้วิธีออนไลน์เหมือนกันนะครับส่วนในเรื่องของการบริหารโครงการเนื่องจากโครงการเนี่ยในการประกอบอุปกรณ์หลักเลยนะครับก็คือตัวแผงกับตัวทุ่นเนี่ยต้องใช้แรงงานในพื้นที่จำนวนมากนะครับตรงนี้ก็มาเข้ามาอยู่กันถึง สามร้อยถึงหกร้อย คนซึ่งทำทั้งกลางวันกลางคืนนะครับก็ต้องมีการบริหารจัดการควบคุม การแพร่เชื้อให้ดีนะครับก็เป็นความโชคดีและความร่วมมือของผู้ปฏิบัติงานแล้วก็ลูกจ้างนะครับสามารถไม่ให้เกิดโรคติดต่อภายในได้นะครับ อันที่สองคือเป็นโครงการนำร่องของกวผ.ซึ่งไม่เคยดำเนินการที่ไหนมาก่อนนะครับงานนี้มันไม่ใช่งานยากที่สุดนะครับแต่ว่าเนื่องจากเป็นงานใหม่และเป็นงานที่เราไม่เคยทำมาก่อนเพราะฉะนั้นน่ะจะมีปัญหาเป็นรายวันนะครับก็คือสิ่งที่เราเจอก็คือเป็นสิ่งที่เราไม่เคยเจอมาก่อนนะครับก็ต้องมีเรื่องที่เราต้องแก้ไขกันอยู่ตลอดเวลาในทุกๆวันนะครับ อันที่สามนะครับคือเรื่องความเห็นต่างของชุมชนบริเวณรอบโครงการนะครับทั้งนี้กองการไฟฟ้ามองว่า ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชนต้องควบคู่ไปกับการพัฒนาโครงการนะครับเนื่องจากว่าการไฟฟ้าเนี่ยมาพัฒนาด้านพลังงานให้กับประเทศแล้วชุมชนจะต้องได้อะไรกลับไปนะครับก็คือการไฟฟ้าก็เลยมองว่าถ้าฉะนั้นเราควรมาทำตรงนี้ให้มีแหล่งท่องเที่ยวนะครับเพื่อที่ว่าเมื่อมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่นะครับสิ่งที่ชุมชนจะได้ก็คือเขาสามารถขายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรหัตถกรรมและด้านอื่นๆรวมทั้งบริการนักท่องเที่ยวนะครับซึ่งจะทำรายได้ให้กับชุมชนแล้วก็พัฒนาเศรษฐกิจของอำเภอสิรินธรและจังหวัดอุบลนะครับโดยทางการไฟฟ้าได้เข้ามาดำเนินการดังนี้นะครับ อันที่หนึ่งนะครับเราได้มาพัฒนา ก่อสร้างเป็นทางเดินชนธรรมชาตินะครับซึ่งผู้ออกแบบได้ออกแบบให้เป็นทางเดินตะแกรงเหล็กนะครับเป็นวงล้อพลังงานนะครับมีด้วยกันเจ็ดแฉกสามแฉกนะครับเป็นกระจกนะครับซึ่งตรงนี้จะมีความพิเศษอยู่สองจุดนะครับคือจุดที่ตรงเป็นลานลานดินนะครับวงกลมอันแรกเนี่ยอันนี้จะเป็นลานบัวที่สามารถตอบสนองเราได้นะครับพูดไปแล้วเขาจะตอบมานะครับอันที่สองก็คือจุดตรงกระจกนะครับตรงนี้เป็นวิวนะครับเป็นวิวไม่ใช่วิวปกตินะครับตรงนี้เป็นวิวพันล้านนะครับซึ่งหาที่อื่นไม่ได้นะครับเพราะว่า วิวตรงนี้เมื่อเรามองลงไปเนี่ยเราจะเห็นโครงการพันล้านนะครับเป็นวิวถ่ายรูปที่ราคาแพงนะครับ มีอีกหนึ่งสิ่งนะครับก็คืออาคารสิรินธารประภากรนะครับอาคารนี้จะใช้เพื่อในการแสดงนิทรรศการของทางการไฟฟ้าแล้วก็แสดงความเป็นมาเป็นไปของทางเขื่อนสิรินธรนะครับแล้วก็ในวันที่ สิบห้า ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับจะทรงมาเป็นเปิดนะครับตัวโรงไฟฟ้าและก็ตัวอาคารนี้นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยทางการไฟฟ้าอยู่ระหว่างการดำเนินการนะครับซึ่งงานเนี่ยปัจจุบันแล้วเสร็จไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับคิดว่ายังไงก็ทันการรับเสด็จครับ ครับขอจบรายงานเท่านี้ครับ